สวัสดีครับ นี่คือเวลาของรายการจุดเปลี่ยนประเทศไทย คุณผู้ชมครับ ถ้าดูการทำงานหรือว่าการปฏิรูปประเทศขณะนี้ระหว่างสภาปฏิรูปแห่งชาติ แล้วก็คณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ ถือว่าผลงานนั้นคืบหน้าไปมากแล้วนะครับ โดยเฉพาะกับเรื่องของการเปิดรับฟังความคิดเห็นกับการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ถือว่ามีความน่าสนใจมากเลยทีเดียว เพราะว่ามีการเปิดเวทีเพื่อรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนทุกภาคส่วนโดยเฉพาะกับกลุ่มของเยาวชน ซึ่งจากนี้ไปก็จะกลายเป็นอนาคตของชาติ เป็นกำลังในการพัฒนาชาติในอีกหลายปีข้างหน้า ซึ่งพวกเราก็คงจะถอยไปดูว่าพวกเขาจะขับเคลื่อนและพัฒนาประเทศไปอย่างไร นี่ถือว่าเป็นความก้าวหน้าความทันสมัยของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ เพราะว่าถ้าจะหันกลับไปดูการยกร่างรัฐธรรมนูญในช่วงที่ผ่านมา ไม่เคยมีการเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นจากเยาวชน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะคุยกันวันนี้ครับว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาทั้งสปช.หรือว่าทางคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญได้เปิดเวทีเพื่อรับฟังความคิดเห็นจากเยาวชน หรือว่ากลุ่มเด็กๆของเราว่าพวกเขาอยากเห็นอยากได้อะไรในการพัฒนาประเทศเพื่อเป็นกรอบในการพัฒนาประเทศ คืนนี้จุดเปลี่ยนประเทศไทยจะร่วมพูดคุยสอบถามรายละเอียดจากแขกรับเชิญสองท่านครับซึ่งเป็นสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ ท่านแรกนั่งอยู่ข้างๆผมครับท่านนี้ก็คือคุณมีชัยวีระไวยทยะในฐานะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญส่วนอีกท่านหนึ่งครับสุภาพสตรีที่นั่งอยู่ข้างๆนั้นท่านนี้ก็คือรองศาสตราจารย์ประภาพัฒน์นิยม
ดีค่ะ
ท่านเป็นเลขานุการคณะกรรมาธิการปฏิรูปการศึกษาสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ผมถามเลยแล้วกันว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาถือว่าปิดจ็อบแล้วหรือยังครับสำหรับการเปิดเวทีเพื่อรับฟังความคิดเห็นจากเยาวชน
เราจะเปิดไปเรื่อยๆครับนะครับตอนนี้เราทำมาแล้ว
ครับ
สิบเอ็ด จุดทั่วประเทศไทยรวมทั้งกรุงเทพด้วยภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางหมดเลยเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วก็วันที่ ประมาณ สามสิบ เมษายน
ครับ
ประมาณร้อยกว่าคนเนี่ยจะเข้ามาที่รัฐสภา
ครับ
แล้วมาเสนอความคิดเห็นเพิ่มเติม
ครับ
ต่อท่านประธานสภาปฏิรูป
อือฮึ
ครับประมาณร้อยกว่าคน
ร้อยกว่าคนที่ว่านี้มาด้วยวิธีไหนครับมายังไง
ก็เรามีงบประมาณจากรัฐสภา
ครับ
แล้วก็ให้นักเรียนเหล่านี้มานะครับส่วนในตอนที่เราออกไปข้างนอกเนี่ยเราได้งบประมาณจากกระทรวงศึกษา
อือฮึ ครับ
กับสสสนะครับทำไปตอนนี้
ครับ
เดือนเมษาเนี่ยจะเข้ามาเสนอแผนเพิ่มเติม
ครับ
ต่อประธานสภาปฏิรูป
อือฮึ
และเพราะฉะนั้น ถึงปลายเมษาก็ยังมีโอกาสที่จะเสนอใหม่ที่จริงทุกอย่างเนี่ยเป็นดินน้ำมันอยู่นะครับจนกระทั่งประมาณสักเดือนพฤษภามิถุนาเนี่ยก็คงจะค่อยๆปิดแล้วก็มาปรับปรุงและเสนอต่อ เอ่อเอ่อสภาปฏิรูปอีกต่อไปแต่ว่ามีเวลาตลอดไปแล้วก็ส่งมาทางไปรษณีย์ด้วยก็ได้อย่างเช่นขณะนี้เรามีโครงการซึ่งทาง
ครับ
Microsoft ช่วยเหลือเราไปทั่วประเทศนะครับเข้าไปในมือถืออะไรก็ได้
ครับ
ถ้าเข้าไปที่ที่ YouTube ก็บอกว่า รัฐธรรมนูญของฉันหรือภาษาอังกฤษว่า My Constitution ก็จะมีรายละเอียดทั้งหมดอยู่แล้วก็เป็นเล่มๆก็มีนะครับเป็นเล่มๆก็มี
ครับ ครับ
แล้วจะมีเล่มหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าอาจจะสัก อีกสองสามอาทิตย์เนี่ย
อือฮึ
เรื่องการศึกษาอย่างเดียวเลยว่าการศึกษาของประเทศไทยเป็นยังไง แล้วก็เราจะแก้ไขอย่างไรเพราะจะเพราะว่าตอนนี้เห็นชัดว่าจำเป็นต้องแก้ไขครับ
ครับ ครับ ทราบว่าที่ผ่านมาใช้เวลาประมาณ สอง สัปดาห์ ซึ่งเปิดเวทีในการรับฟัง สิบเอ็ด จุดทั่วทั้งประเทศ อันนี้แล้วเสร็จไปแล้ว
เสร็จไปแล้วครับ
ครับ ได้เห็นไหมครับว่าเยาวชนเขาสะท้อนอะไรกลับมาเป็นเนื้อเป็นหนังบ้าง
โอ้มียะเดี๋ยวเดี๋ยวจะฉายให้ดูนะครับ
ครับ
ในโดยทั่วไปนี่เราบอกว่าเขาคือเจ้าของประเทศ
อืม
นะครับแล้วก็ต้องให้เขามีบทบาทอย่างจริงจัง
นั่นคือเด็กๆตระหนักชัดเจนใช่ไหมครับ
ครับเขาเข้าใจดีแล้วก็เขาเสนอมาเนี่ยมีทั้งหมดสิบสี่ข้อ
อ่า ครับ
นะครับการศึกษาก็เป็นเรื่องหนึ่งอ่ะเดี๋ยวจะเห็นเองว่าเขาเสนออะไรบ้างนะ
ครับ
แม้กระทั่งเกี่ยวพระเจ้าอยู่หัวเขาก็เสนอ
อ๋อ
นะครับมีทั้งหมดสิบห้าข้อ
ครับ
แล้วก็ข้อที่สำคัญมากสำหรับเขาคือเรื่องการศึกษา
ครับ
มีเรื่องคอร์รัปชันด้วยนะครับเรื่องการศึกษาแล้วเราก็จะแตกแยกมาให้ดูว่าเขาเสนอเรื่องการศึกษาอะไรบ้างเข้าใจว่ามีอยู่ประมาณสิบสามประเด็น
ครับ ครับ ครับถ้าภาพพร้อมแล้วนี่รบกวนเอาขึ้นได้เลยนะครับ
ของการศึกษา
คุณมีชัยจะได้เล่าให้ฟังเลยว่ามีอะไรยังไงบ้างครับ
ดีครับ ครับ
งั้นเล่าไปก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เอาภาพขึ้นโชว์
ครับก็จุดสำคัญก็คือว่า เขามีประเด็นต่างๆที่เขาขอเสนอ
ครับ
โดยเราถามอยากเห็นประเทศไทยดีขึ้นยังไงบ้าง
อ่าฮะ
ในอนาคต
ครับ
แล้วก็ในเมื่อดีขึ้นก็ต้องมีการปฏิรูปเข้าไปอยู่ในรัฐธรรมนูญ
ครับ
ครับเพราะรัฐธรรมนูญนี้ต้องเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อเขาเป็นร่มโพร่มไทรให้แก่คนรุ่นใหม่รุ่นผมนี่ก็แก่ตายกันไปกันหมดแล้วนะครับแต่นี้เดี๋ยวพอตัวตัวหนังสือขึ้นเนี่ยก็จะเห็นชัดเลยครับว่ามีเรื่องการศึกษาการเมืองการปกครองด้วย
ครับ ครับ
ครับโครง
การศึกษามาอันดับหนึ่ง
เหรอครับ
โครงสร้างพื้นฐานครับสุขภาพ นะ
สาธารณสุข
เรื่องเศรษฐกิจเขาบอกมันมีความเหลื่อมล้ำต้องทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นนะครับต่อไปก็จะมี
ครับ
ทรัพยากรธรรมชาติ
ทรัพยากรธรรมชาติด้านพลังงานครับสิทธิและความเหลื่อมล้ำเขาบอกมีความเหลื่อมล้ำมากในทุกด้านด้านเศรษฐกิจด้านสังคมด้านการศึกษาด้านศาสนาเรื่องสื่อด้วยจะต้องปรับปรุงสื่ออย่างไรนะครับแล้วก็ในเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมเขาก็ใส่เข้าไปแล้วก็เรื่องของ
อือฮึ ครับ อือฮึ ครับ
ชุมชนและสังคม
ชุมชนและสังคมโดยทั่วไปเนี่ยครับ
ครับ
แล้วภาวะผู้นำเพราะว่าบ้านเราก็ในอดีตเคยมีผู้นำซึ่งไม่ได้สร้างความเลื่อมใสให้แก่เยาวชน
ครับ
ครับและสุดท้ายก็มีข้อเสนอแนะของเขาเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์
อือฮึ
นะครับจะเห็นว่าเขาเสนอมาอย่างกว้างขวาง
อือฮึ
แต่อันดับหนึ่งของเขาก็คือเรื่องการศึกษา
ครับ
ซึ่งเรามีรายละเอียดการศึกษาขึ้นขึ้นบอร์ดให้ดูได้นะครับ
ครับ
และจะได้จะได้เห็นชัดนะครับ ในเรื่องของการศึกษาตอนนี้อาจารย์ตาดีกว่าผมนะฮะเชิญนะครับ
ค่ะ <laughs> ข้อแรกเขาพูดถึงเรื่องการสร้างความเท่าเทียมทางการศึกษานะแสดงว่าเขาเห็นเรื่องของความไม่เท่าเทียม
ครับ
โดยเฉพาะในเรื่องคุณภาพ
อือฮึ
นะคะโรงเรียนเนี่ยคุณภาพไม่เท่ากัน
ครับ
ที่สองนี่เขาพูดถึงปรับปรุงระบบการวัดและประเมินผลเชิงเชิงคุณภาพนะ อันที่สามเรื่องปรับปรุงการประเมินคุณภาพทางการศึกษา แล้วก็สี่เนี่ยคือเอ่ออะไรล่ะเสริมการส่งเสริมการศึกษาตลอดชีวิต
ส่งเสริมการศึกษาตลอดชีวิต อะฮะ
นะคะห้านี่ปรับปรุงหลักสูตรให้ตอบสนองกับความต้องการนะ ของของตลาดแรงงานนะ แล้วก็ หกเนี่ยลดหลักสูตรแกนกลางแล้วให้เน้นหลักสูตรท้องถิ่นที่นำไปใช้ได้จริงอย่างนี้เป็นต้น
ครับคือให้มากขึ้นไม่ใช่ทุก
นะ
อือฮึ
คนเนี่ยใส่เสื้อเหมือนกันหมดเลย
คะ ค่ะ
ครับ
นะครับเราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลง
นะมีจำกัดจำนวนนักเรียนด้วยนะคะต่อ
ครับ
อืม
ห้องเนี่ยไม่เกินสี่สิบคนเนี่ย
อือฮึ
แสดงว่ามีผลกระทบนะนักเรียนแน่นห้องเนี่ย
ครับ อะฮะ
<laughs> เรียนไม่รู้เรื่องนะคะแล้วก็จัดระบบ ด้านการ อะไรศึกษาแบบสากลนะคะสามารถที่จะเลือกได้ด้วยนะคะ
ศึกษาแบบสากล ครับ
เขาก็กล้าคิดอะนะคะ
ครับ
และช่วยพัฒนาการศึกษาที่ไม่ต้องอยู่ใน กรอบมากเกินไป
ครับ
นะคะแล้วก็มี อะไรล่ะทางเลือกด้านการศึกษาตามความถนัด
ทางเลือกด้านการศึกษาตามความถนัด แล้วก็เน้นครูให้มีการสอนเข้าใจมากขึ้น
นะเน้นครู
สุดท้ายก็คือลดการคอร์รัปชันทางการศึกษา
ใช่ ใช่
อืม
ปัญหาเหล่านี้ผมฟังแล้วตกใจนะฮะ
ฮะ
เพราะว่าตลอดที่ทำรายการมา
ฮะ นี่เสียงเยาวชน
ผมฟัง ผมพูด ผมคุยกับแขกรับเชิญหลายท่านซึ่งเป็นผู้ใหญ่อย่างเราเนี่ยมานั่งถกกันเรานี่เป็นหัวข้อที่ฟังดูเครียดจังเลย
นะ
แต่ทำไมเด็กๆสะท้อนออกมาได้ขนาดนี้
อ่า
ผมตกใจพอสมควร ผมถามหน่อยว่าเวทีที่เปิดเปิดยังไง
อืม
แล้วเด็กที่เข้ามาสะท้อนเนี่ยอายุประมาณเท่าไหร่
เอ่อก็คือเด็กมัธยม
มีภาพนะเดี๋ยวมีภาพฮะ
นะครับเด็ก
ครับ
นะ
มัธยมมีทั้งในโรงเรียนแล้วก็นอกโรงเรียน
ครับ
ครับเอ่อทั้งชายทั้งหญิงเนี่ยเท่าๆกันเพราะเราเห็นเรื่องความเสมอภาคเป็นเรื่องสำคัญ
อือฮึ ครับ
แล้วก็มีการละลายพฤติกรรมก่อนจนเข้าใจกันดีบอกความเห็นไม่เหมือนกันไม่เป็นไร
ครับ
นะครับแล้วเขาก็เป็นผู้เป็นกลุ่มแล้วก็เสนอกันว่าใครมีความเห็นในเรื่องไหนก็ใส่เข้าไปมีบอร์ดมีแผนที่จะเขียนใครมีความคิดเห็นยังไงแล้วหลังจากที่เขาเสนอปัญหาแล้วเขาก็เสนอทางแก้
อือฮึ ครับ
แล้วแก้อย่างไรโดยใครด้วย
ครับ
นะฮะเขาใส่หมด
ฟังดูเหมือนผู้ใหญ่ทำงานกันเลยทีเดียว
ใช่
ก็เด็กเขาเก่งครับเนี่ยเด็กไทยไม่โง่เลยแต่ว่า
อะฮะ
บางครั้งบางคราวนี้ผู้ใหญ่เนี่ยยังเป็นเด็กเกินไปที่จะเข้าใจเขา
อืม บางทีหันไปใช้วิถีเด็กบ้างก็ดีเหมือนกัน
ครับเด็กวันนี้คือผู้ใหญ่วันนี้ครับ
ครับ ผมถามนิดนึงว่าหนึ่งในสิบห้าข้อเรื่องแรกเรื่องที่หลักเลยก็คือเรื่องของการศึกษาที่สะท้อนมาผมจับได้ทั้งหมด
ใช่
สิบสอง ประเด็นหลักๆ แต่ว่าที่สนใจมากๆก็คือเรื่องของการวัดการประเมินคุณภาพการศึกษา
อืม
อืม
เรื่องนี้บางทีผู้ใหญ่เราคุยไม่คิดว่าเด็กจะรู้แล้วเข้าใจเด็กสะท้อนมายังไงครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาแต่นี่เราจะเห็นว่าภาพเมื่อสักครู่นี้ครับ
ครับ
ว่าเนี่ยก็มีเด็กอยู่ในที่ประชุมทำอะไรกันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับแต่นี้หลายอย่างนี้เราวัด
อือฮึ
ว่าครูทำอะไร
ครับ
โดยทั่วไปมันต้องไปวัดว่าเด็กทำอะไรได้
อ่า
ไปเช็คภาษาอังกฤษไม่ใช่ว่าโอ้โหครูมีเอกสารดีอย่างเลยแต่เด็กพูดภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่อง
ครับ อืม
หรือคณิตศาสตร์เหมือนกัน
อือฮึ
นะครับนี่เป็นตัวอย่างเราไปวัดที่ครูแทนที่วัดที่นักเรียน
paper ดีแต่ skill ไม่ไหว
ก็เหมือนกันนะเราวัดที่พ่อครัวว่ามีปริญญาหรือเปล่า
ครับ
เราไม่ได้วัดที่อาหารอร่อยหรือไม่อร่อยเลย
อือฮึอือฮึ
นะอาจารย์อันนี้รู้เยอะนะครับ
คือสมรรถนะเนี่ยมันวัดเป็นนามธรรมไง
ครับ
ก็วัดยากทีนี้ของเรานี่ใช้วิธีสอบอย่างเดียวสอบวัดผล
อา ครับ
ใช่ไหมฮะแต่ว่าบางเรื่องเช่นทักษะเนี่ยหรือทักษะทางสังคมทักษะการทำงาน
ครับ ครับ
วิธีคิดอย่างเงี้ยนะสมรรถนะในการ ทำงานร่วมกันเป็นทีมเพื่อ
ครับ
ทำให้ประสบผลสำเร็จอย่างเงี้ยนะ
อือฮึ
สิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่ได้ถูกวัดไง
ครับ
ก็เป็นเรื่องที่เป็นคุณภาพของผู้เรียนทั้งนั้น
อันนี้คือเด็กๆสะท้อนมา
ใช่ใช่
อีกเรื่องหนึ่งที่ผมฟังที่เห็นเมื่อสักครู่นี้หนึ่งในสิบสองข้อผมได้เห็นแล้วรู้สึกร้อนๆที่หน้าและไปถึงใบหูเลยทีเดียวก็คือเรื่องของการส่งเสริมการศึกษาตลอดชีวิต
ฮะ
ซึ่งที่ผ่านมาผู้ใหญ่อย่างเราเรานั่งคุยกันก็คุยว่าภาคบังคับหกปีสิบสองปีก็ว่ากันไปแต่เด็กๆเขามองถึงการศึกษาตลอดชีวิตเขาสะท้อนยังไงครับ
ครับและแล้วก็อยู่ในรัฐธรรมนูญด้วยนะฮะตอนนี้ที่บอกว่าเห็นผล
อ่าฮะ ครับ
คือเรามองว่ามนุษย์นี่มันต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตไม่ใช่ว่าในระหว่างที่ใส่กางเกงขาสั้น
อ่าฮะ
นะครับ แล้วมีความจำเป็นที่ต้องเรียนรู้อย่างเช่นตอนนี้หนึ่งในห้าของคนไทย
ครับ
ก็เป็นผู้สูงอายุเพราะฉะนั้นเราต้องทำให้ผู้สูงอายุมีงานทำเพิ่มขึ้นมีรายได้ดีขึ้น
ครับ
แล้วก็ช่วยดูแลหลานแล้วก็หลานช่วยดูแลด้วยนะครับ
อือฮึ
จุดที่สำคัญก็คือว่าเราต้องการจะให้คนเนี่ยเรียนรู้ตลอดไปเมื่อก่อนเราดูแลคน นักเรียนนะครับเก้าล้านคนตอนนี้ต้องดูแลเจ็ดสิบล้าน
ครับ ครับ
แล้วก็ต้องสอนทุกอย่างโรงเรียนเนี่ยต้องเปลี่ยนบทบาทที่พวกเราเรียนกันมาครับ
ครับ
โรงเรียนที่จะเป็นสำหรับเด็กนักเรียนอย่างนี้นี่หมดสมัยแล้ว
อา
ต้องเป็นแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิตของนักเรียนของพ่อแม่ของทุกคนในชุมชน
ครับ
และเป็นศูนย์กลางของการพัฒนาชนบทด้วยนี่คือโรงเรียนสำหรับอนาคตและเราก็จะเริ่มกันในรัฐธรรมนูญฉบับนี้
อืม ครับ
นะครับนี่เป็นจุดที่ที่เห็นชัดเลยโรงเรียนต้องเป็นแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิตภาษีก็มาจากทุกคน
อือฮึ
แต่ทำไมเอาเฉพาะเด็กนักเรียนนะครับอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่า
อืม
โรงเรียนเนี่ยเปิด ปีละสองร้อยวัน
ครับ
ทั้งนั้นเรามีสามร้อยหกสิบห้านะครับ
อือฮึ
เราใช้แค่สองร้อยวัน
คือหักส่วนที่เป็นวันหยุดไปแล้วใช่ไหมครับปิดเทอม
หักไปหมดแล้วครับ
ใช่
อะฮะ
ก็มีแค่นี้ครับ
ครับ
แต่จุดที่น่า เป็นห่วงซึ่งเป็นข้อมูลออกมาชัดแล้วคือว่า ในจำนวนสองร้อยวันเนี่ย
อืม
เฉลี่ยแล้วเนี่ยครูไม่อยู่ในห้องสอนหนังสือในโรงเรียนสอนหนังสือแปดสิบสี่วันหรือสี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
ครับ อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้น
ไปไหนครับ
ก็ออกไปทำงานทำโน่น
ไปทำอย่างอื่น
อะฮะ
ทำนี่แข่งขันอะไรก็ว่าไปเพราะ
อ๋อ
โครงการเยอะ
ฉะนั้นจะ เวลาที่เหลือ
เด็กได้เรียนจริงๆนิดเดียว
ในห้องเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ดูครับสองร้อยลบแปดสิบสี่เนี่ย
คือนี้มันสะท้อนว่าความเอาใจใส่ของครูต่อเด็กเนี่ยในการที่จะสอนให้เด็กเข้าใจเนี่ยเรียนรู้ได้จริงๆเนี่ยมันก็น้อยลงนะเพราะว่าเวลาหายไปเกือบครึ่งหนึ่ง
อืม ครับ อือฮึ ครับ
นะความต่อเนื่องก็ไม่มี
ครับ
เพราะฉะนั้นต้องคืนครูให้นักเรียน
ค่ะ
อ๋อ
ต้องคืนครูให้นักเรียนก็เราก็เลยปฏิรูป
แล้วแล้วเขาสะท้อนไหมครับว่าที่ผ่านมาครูหายไปเพราะใครเอาไปหรือว่ายังไงหรือถูกแย่งไปด้วยวิธีไหน
คือก็ไปใช้ครูไปทำอย่างอื่นด้วย
อา
อืม
นะแล้วก็ไปทำงานธุรการไปทำอะไรต่อมีอะไรแล้วก็มีโครงการจากส่วนกลางเยอะมาก
ครับ
แล้วก็โครงการจากหน่วยงานต่างๆเข้าไปอีกมากมายเดี๋ยวก็โครงการโน้นโครงการนี้เข้าไปในโรงเรียนก็ดึงครูบางทีก็ดึงเด็กออกมาด้วย
อือฮึ อืม ครับ
นะเพราะนั้นได้เรียนก็เหลือนิดเดียวไม่ถึงไม่เต็มหน่วย
อะฮะคือที่ผ่านมาผมมีโอกาสได้คุยกับตัวแทนเยาวชน
ค่ะ
ซึ่งเป็นคนสองคนเข้ามานั่งคุยในนี้เขาบอกว่าอยากให้ปฏิรูปการศึกษาใหม่
ค่ะ
อยากให้ลดการท่องจำให้เยอะขึ้น เพราะว่าพอท่องจำเสร็จเข้าไปเรียนเสร็จก็จบไม่ได้ใช้
ใช่
แล้วก็อยากให้เพิ่มเรื่องของการทำกิจกรรมเพื่อจะได้มีทักษะในการเติบโตแล้วไปอยู่ในสังคมอย่างมีส่วนร่วมที่มีประสิทธิภาพได้ ตรงนี้ในเวทีนี่น่าจะมีรายละเอียดตรงนี้มากกว่า มีอะไรที่คล้ายคลึงหรือแตกต่างไหมครับ
เขาก็เสนอว่าอยากจะมีบทบาทในการ จัดการของโรงเรียนด้วยไม่ใช่ว่าเข้าไปเหมือนเหมือนถั่วในกระทะเขาทอดเอาทอดเอาทอดเอาจบแล้วก็เอาออก
อือฮึ ครับ
นะครับเหมือนเหมือนเป็นข้าวโพดป๊อปคอร์นอ่ะ
ครับ
พอปุ๊บออกมาก็ก็จบละนะจะไปไหนก็ไม่รับทราบอ่ะนะ
อือฮึ
ทีนี้มันมันต้องเปลี่ยน
ครับ
นะแล้วก็นักเรียนก็อยากจะมีบทบาทมากยิ่งขึ้นนักเรียนก็อยากจะ ช่วยเหลือในการบริหารโรงเรียนทำไมไม่สอนให้เขาบริหารโรงเรียน
ครับ
ทำไมไม่มีนักเรียนอยู่ในคณะกรรมการบริหารโรงเรียน
ครับ
ทำไมไม่ให้นักเรียนจัดซื้อสินค้าที่ต้องใช้ในโรงเรียนจะได้ไม่มีการโกงกัน
อือฮึ ครับ
นะตรวจสอบทำไมไม่ให้นักเรียนเป็นผู้สัมภาษณ์เด็กนักเรียนใหม่ที่จะเข้ามา
อือฮึ
ทำไมไม่ให้นักเรียนสัมภาษณ์ครู ทำไมเราซื้อรองเท้าได้โดยตัวเราเองแต่สิ่งที่มี
อะฮะ
ความสำคัญในชีวิตมากคือครูเนี่ย
ครับ
ไม่มีสิทธิ์เลือกเลย
อืม
มันต่อไปนี้โลกต้องเปลี่ยน
ครับ
ขอเริ่มเปลี่ยนที่ประเทศไทยก่อนครับ
ผมฟังแล้วผมรู้สึกอายแทนผู้ใหญ่นะ <laughs> เด็กรู้ว่ามีการโกงในโรงเรียน เด็กรู้ว่ามีพฤติกรรมอะไรที่ไม่ดีขนาดนั้น ทีนี้อาจารย์ อาจารย์ประภาพัฒน์มีอะไรจะเพิ่มเติมไหมครับ เกี่ยวกับสิ่งที่เด็กสะท้อนกลับมา
คือเด็กเขาสะท้อนเนี่ยมันสะท้อนถึงยุคสมัยนี้ด้วยนะเพราะว่าแค่เรียนไปท่องจำแล้วไปสอบเนี่ยมันไม่ทันการละ
ครับ อือฮึ ครับ
มันมันไม่มันเสียเวลาเรียนเปล่าๆ
ครับ
เพราะนั้นสิ่งที่เขาพูดถึงเนี่ยมันหมายถึงว่าสิ่งที่เรียนเนี่ยต้องมีความหมายและนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงในชีวิตอันนี้สำคัญมากการประยุกต์ใช้ความรู้เนี่ยเราไม่ได้มีอยู่ใน
อือฮึ อือฮึ ครับ
ในหลักสูตรของเราเลย
ครับ
ซึ่งล้าสมัยแล้วไง
อันหนึ่งที่ผมตกใจแล้วก็สงสัยก็คือว่าเด็กพูดถึงเรื่องหลักสูตรและแผนการศึกษา
อันนี้แหละ ฮะ ฮะ ใช่แล้ว
ซึ่งที่ผ่านมาเป็นผู้ใหญ่มานั่งคุยกันว่าเราจะกำหนดว่าหลักสูตรแบบนี้ให้เขาเรียนแบบนี้แล้วไปซ้ายไปขวา
ฮะ ฮะ ฮะ
แต่ทีนี้ด้วยความที่เขายังเด็กอยู่ ความรู้เขาก็ไม่มากเท่าผู้ใหญ่เขาเขาพูดแบบนี้เขามองมุมนี้ยังไงอะ
เพราะว่าเวลาเขาเอ่อเรียนรู้ผ่านการลงมือทำเนี่ยเขาเข้าใจมากกว่า
ครับ อือฮึ
แล้วเขารู้ว่าวิธีการเรียนแบบนี้ใช่
ครับ
อ่าแต่ว่าครูเนี่ยถ้าจะให้สอนด้วยวิธีนี้เนี่ยยากสำหรับครู
อือฮึ
ใช่ไหมแล้วพานักเรียนประมวลความรู้เนี่ยเป็นสิ่งที่ครูเรายังทำไม่ค่อยได้
ครับ
แล้วความ
เพราะนั้นก็เลยกลายเป็นข้อจำกัดที่จริงนักเรียนเขาไปไกลแล้ว
ครับ
เขาเรียนรู้จากสื่อเรียนรู้จากอะไรเนี่ยมากมาย
อือฮึ
ตัวเนื้อความรู้เนี่ยไม่ได้เป็นปัญหาที่ว่าเขาจะเข้าถึงไม่ได้แต่ว่าวิธีการต่างหากที่เขาต้องการ
ครับ อือฮึ ครับ
อันนี้แหละมันยุคสมัยของเขา
อะฮะ
แล้วการศึกษาเราต้องทำให้ทัน
อะฮะ
กับยุคสมัยของ
และนักเรียนเขาก็เห็นชัดนะครับว่ามีความเหลื่อมล้ำ
ของเยาวชน นะ
อือฮึ
ระหว่างโรงเรียนของเขาซึ่งอาจจะ มีความดีเด่น
ครับ
แต่คนอื่นๆเนี่ยไม่มีเขาเห็นชัดเลยว่า
อืม ครับ
จะต้องปรับปรุงนะครับเรื่องความเหลื่อมล้ำและอีกจุดหนึ่งที่หลายคนในโลกเข้ามาดูเขาไม่เข้าใจประเทศไทย
อืมเขาเห็น
เขาบอกทำไมต้องมีไอ้โรงเรียนกวดวิชาเต็มไปหมดเลย
อะฮะ
นะครับเขาไม่เข้าใจบอกโรงเรียนมีไว้ทำอะไร มันจะมีกวดวิชาก็กวดกันในโรงเรียนสิ
ครับ
ถ้าต้องมีนะครับ
ครับ
แล้ววิธีสอบก็จะต้องเปลี่ยนจากวิธีสอบปลายเทอม
ครับ
แล้วก็บอกคุณตกนรกหรือขึ้นสวรรค์
ครับ
นะครับควรจะทำเหมือนหมอตรวจสุขภาพเราสมมติตรวจสามคน
อือฮึ ครับ
หมอบอกว่าคนนี้แข็งแรงแล้วไม่ต้องห่วงอะไรเลย
ครับ
คนนี้พอใช้ได้ปรับออกกำลังอีกหน่อยคนนี้ป่วยต้องทำอย่างนั้นหมด
อือฮึ
แล้วก็พอเสร็จแล้วหมอก็จะมาช่วยคนนี้อาจจะมาช่วยคนนี้คนนี้อาจจะมาช่วยคนนี้แล้วหมอช่วยพอถึงเวลาสิ้นปลายปลายเทอม เด็กคนที่สอบตกก็ไม่ตก
ครับ
ครับเพราะเราต้องเปลี่ยนภาษาอังกฤษที่เรียกว่า diagnostic เวลาหมอตรวจคนไข้
อือฮึ ครับอีกเรื่องหนึ่งผมผมมองครับ
นี่อยากอยากกลับไปที่หลักสูตรที่คุณรามบุญถามเมื่อกี้เนี้ย
ครับ
เด็กเนี่ยเขามองชัดนะ
ว่า
เขาเขามองทะลุนะว่าหลักสูตรเขาพูดถึงท้องถิ่นอะใช่ไหมฮะเพื่อเพื่อที่อะไรเพื่อที่ว่าเขาจะได้เป็นประโยชน์ตัวเขาเนี่ยเมื่อเรียนแล้วเนี่ยเป็นประโยชน์กับท้องถิ่นได้จริงเนี่ยมันแสดงให้เห็นถึงความรับผิดชอบของเขาด้วยเพราะนั้นเยาวชนเนี่ยเขาจะมีเจตนาที่ดีที่ชัดใช่ไหม
อะฮะ ครับ อือฮึ ครับ อือฮึ
คนอยู่ใกล้ป่าก็เรียนเรื่องป่าอยู่ใกล้ทะเลก็เรียนเรื่อง
เวลาเขา อ่า อ่า เรียนแล้ว
เรื่องต่าง
คือไม่ต้องเรียนเหมือนกันทั่วทั้ง
ดูแล
ๆใช่
ดูแล
ประเทศ
ใช่
บริบทภูมิสังคมของเขาได้อย่างนั้นแหละฮะ
ครับ อีกเรื่องหนึ่งผมถามด้วยความเคารพคือทั้งสองท่านก็เป็นอาจารย์เป็นครูบาอาจารย์เป็นเจ้าของโรงเรียนด้วยว่างั้นเถอะทีนี้ผมถามหน่อยว่าแน่ใจว่าเด็กหลายๆคนคงมีคำถามเพราะที่ผ่านมาพวกเราในฐานะผู้ใหญ่มานั่งกำหนดพวกเขาว่าเกณฑ์ในการจะเข้าสอบเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัยอันนี้เป็นปัญหากับพวกเขาซึ่งพวกเราเองในฐานะผู้ใหญ่อย่างผมเนี่ยห่างการศึกษามานานแล้วผมยังงงเลยว่าทุกวันนี้รุ่นผมยังเป็นรุ่น
น่าสนใจ อืม อืม
entrance แล้วหลังๆมาก็จะมีแกดแพท โอ เน็ตเอ
อืม
เน็ต ไอ้นี่มันเป็นความวุ่นวายที่เด็กๆก็ลำบากพ่อแม่ก็ตามไม่ทันเหมือนกันยิ่งถ้ามีลูกวัยห่างๆกันมากตรงนี้เขาคุยเขาเสนอไหมครับมันควรจะจบยังไงแบบไหนง่ายกับพวกเขาและทำให้พวกเขามีโอกาสเท่าเทียมกัน
ก็จะมีบอกว่าสอบอย่างแห่งเดียว
เขาเสนอประเด็นเรื่องการวัดประเมินผล
ครับ
อืม
ฮะ ที่จริงมันต้องไปประเมินเชิงคุณภาพของการเรียน
ครับ
เหมือนอย่างที่อาจารย์พูดไปเมื่อกี้เนี่ย
อ่าฮะ
คือไม่ได้มารอวัดผลสุดท้าย
อืม
นั่นนั่นคือประเมินตามสภาพจริงในระหว่างที่เรียนไป
ครับ
นะแล้วก็การวัดผลเนี่ยมีได้อย่าง โอ เน็ต นี่มันได้เพราะมันเป็นแค่ ordinary test นะฮะ เพื่อให้ดูว่าเขาจบตาม มาตรฐานภาคบังคับไหม
ครับ
นะแต่ว่าสอบอื่นๆเนี่ยมันงอกงามขึ้นมา <laughs> เพราะว่าเราจะคัดคนเหมือนว่ามีเส้นทางเดียวคือเข้ามหาวิทยาลัย
ครับ
แล้วคนก็มาแย่งกันก็จะต้องคัดทิ้ง
อือฮึ
กลายเป็นการสอบเพื่อคัดทิ้ง
ครับ
แล้วคนที่สอบไม่ได้กลายเป็นคนที่ใช้ไม่ได้
อืม
ครับ
อืม
ซึ่งระบบเนี่ยมันไปทำลายแต่จริงๆเด็กเขาก็มีความสามารถทุกคนแหละ
อืม เสียงส่วนใหญ่เขาอยากให้มีระบบแบบนี้อยู่ไหมครับ
ฮะ เขาก็ไม่ต้องการอ่ะมันไม่ใช่ความสุขนี่
ครับ
แต่นี้อีกอย่างหนึ่งที่เราเราอยากจะเห็นเกิดขึ้นนะครับผมอยากจะเห็นเกิดขึ้นก็
เป็นความทุกข์ของเขา
ครับ
คือว่า ทำไมรีบเร่งจบม หก แล้วก็
ต้องสอบเข้ามหาลัย
ไปเข้ามหาวิทยาลัย
ครับ
ครับจะสอบก็เรื่องหนึ่งละ
อือฮึ
ทำไมไม่ไปหาประสบการณ์สักปีสองปีบางประเทศเขาไม่รับเลยนะครับ
ครับ
บอกคุณไปหาประสบการณ์มาคุณจะได้เข้าใจว่าชีวิตการทำงานชีวิตอยู่กับอะไรนอกโรงเรียนเป็นยังไง
อือฮึ
แล้วได้ประสบการณ์และได้เงินบ้างอะไรบ้างเนี่ยแล้วเสร็จแล้วก็ไปไปเข้า
ครับ
ในในมหาวิทยาลัยอะไรก็ตาม
ในวิชาที่อยากเรียน
ก็จะเลือกที่ตัวเองถนัด
ครับแล้ว สมมติ
ครับ
นะ
ผมอยากจะเรียนด้านเคมี
อือฮึ
นะ
หรือผมอยากอยากจะเรื่องเภสัช
ครับ
ผมก็ไปอยู่กับบริษัท
อือฮึ
แล้วเขาก็ฝึกให้ผมเป็นเวลาหนึ่งปีอยู่ในแผนกเภสัชของเขา
ครับ
ผมรู้เรื่องแยะเลยหรือผมอยากเป็นพยาบาลผมก็ไปอยู่โรงพยาบาล
อือฮึ
หนึ่งปี
อืม อืม
ที่จริงผมมองถอยหลังมากกว่านั้นอีกว่าทำไมเราต้องรอให้จบหกซะก่อน
อืม
สมมติผมอยากจะเป็นครูทำไมผมเริ่มเรียนการเป็นครูตั้งแต่มหนึ่งไม่ได้
ครับ
ผมอยากจะเป็น คนทำงานโรงแรม
อือฮึ
ทำไมไม่มีโรงเรียนตั้งแต่มหนึ่งถึงมหกเนี่ยแล้วก็ฝึกไปด้วย
ครับ อือฮึ
ใช่
เป็นเป็นวิชาสามัญนะครับแล้วก็จะเป็นอาชีวะบางทีต้องมาผสมผสานกันเพิ่มมากขึ้นเพราะต่อไปเนี่ย
อืม
เราไม่จำเป็นต้องจบหกแล้วไปเรียนวิชานั้นก็เรียนตั้งแต่มหนึ่งจะอยู่นะครับอยากเนี่ยเราอยากจะอยู่ในวงการสื่อก็มีตั้งแต่มหนึ่งขึ้นไปนะครับมาเนี่ยอ่านข่าวตั้งแต่มหนึ่งก็ทำได้
ครับ ครับ อือฮึ คืออยากให้มีเรื่องของทักษะวิชาชีพเสริมเข้าไปในบทเรียน
ใช่
ตั้งแต่มหนึ่งเลย
ใช่
ครับ
ครับ
จะได้เห็นว่าตัวตนหรือวิชาที่ชอบจริงๆมัน
รู้ความถนัดของตัวเองอืม
อยากจะอยู่
คืออะไร
ใช่
ธนาคารก็เริ่มตั้งแต่มหนึ่ง
ครับ
บวกลบคูณหารกัน
อือฮึ
นะครับ
จะได้ไม่มีปัญหาเหมือนกับรุ่น
อืมอืม
แรกๆที่จบม หก ปุ๊บสอบไปแล้วบางคนเรียนปีหนึ่งปีสองยังไม่ใช่ก็
อืม ไม่ใช่
แล้วพอเข้ามหาวิทยาลัยนี่สมมติผมไปฝึกพยาบาลหกปีเนี่ย
ยังหาทางออก ครับ
ผมเข้ามหาวิทยาลัยนี่ผมมีฝีมือเยอะแยะเลยเพราะผมทำมาหกปี
ครับ อือฮึ
ทุกวันเสาร์ผมต้องไปที่อนามัยไปที่โรงพยาบาลต่างๆทำได้หมดครับเพราะเราต้องคิด
ครับ อะฮะ
การศึกษาแบบใหม่โดยนั่งคุยกับเด็ก
ครับทั้งสองท่านครับด้วยความเคารพเราใช้เวลาส่วนมากของรายการไปกับเรื่องของการศึกษาซึ่งเด็กๆชูมาเป็นประเด็นหลักเลยแต่อีกสองหัวข้อที่ผมสนใจก็คือเรื่องของการเมือง
อืม
มีเวลาอีกไม่มากผมถามนิดนึงว่าเด็กๆสะท้อนมาอย่างไรว่ามองผู้ใหญ่กับมองการเมืองในประเทศไทยในช่วงที่ผ่านมาอย่างไรและอนาคตเขาอยากให้ไปยังไง
เท่าที่ผมได้ได้อ่านได้สังเกตนะครับเขาอยากจะเห็น
ในเวที
ความซื่อสัตย์สุจริต
ครับ
ที่เกิดขึ้นกับผู้ที่อยู่ในวงการเมืองนะครับ อันนี้เป็นจุดที่เห็นชัดเลยเขาเห็นเลยว่ามีการโกงกันซื้อเสียงกัน
ครับ
ความเหลื่อมล้ำ
ครับ
นะครับในเรื่องนี้เขาต้องการจะให้มีการเลือกตั้งที่สุจริต
ครับ
แล้วหลายคนก็บอกทำไมไม่ให้มีความเสมอภาค
อือฮึ
ระหว่างชายกับหญิง
ครับ
ทำไมมีผู้ชายเยอะแยะ
ครับ
แต่ผู้หญิงน้อยเกินไป
อือฮึ
ที่จริงหลายอย่างผู้หญิงก็ทำได้เยอะแยะหมดนะครับที่สิ่งเหล่านี้เราต้องสอนและเรื่องแบ่งปันเนี่ยเราต้องสอนตั้งแต่เด็กๆว่าแบ่งปันแบ่งยังไง
ครับ อืม ครับ ครับ
ไม่ใช่มารอให้จนจบม หก แล้วมาสอนเรื่องแบ่งปันสายไปแล้ว
ครับ
นะครับสอนเรื่องความความซื่อสัตย์สุจริตต้องสอนตั้งแต่ประถม
อือฮึ ครับ ฟังดูอย่างนี้ผมค่อนข้างสบายใจนะครับ แล้วก็ฝากถึงผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านว่าจริง ๆ แล้วสิ่งที่อาจารย์สะท้อนมาเนี่ยเป็นข้อมูลหรือเป็นมุมมองของเด็ก ๆ ในระดับมัธยมถึงมัธยมปลาย ซึ่งแน่นอนว่าเด็กมัธยมปลายมีสิทธิ์เลือกตั้งแล้ว แล้วพวกเขาก็ติดตามเขารู้ทันผู้ใหญ่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นต่อไปถ้าไม่พัฒนาตัวเอง <laughs> การเลือกตั้งในอนาคตเด็ก ๆ ชี้นิ้วได้แล้วว่าต่อไปจะเป็นทางไหน
ใช่
สุดท้ายครับเป็นประเด็นหนึ่งที่ผมอยากจะขอเรียนถามทุกท่านทั้งสองท่าน เพราะว่าเป็นเรื่องที่เราห่วงกันมากเกี่ยวกับเรื่องของสถาบัน ซึ่งที่ผ่านมาเราเห็นว่ารู้สึกว่าคนห่างกับสถาบันไปเรื่อยๆเรื่อยๆโดยเฉพาะกับเด็กรุ่นใหม่ๆ ซึ่งไม่ได้เติบโตมาเหมือนอย่างพวกเราที่ได้เห็นพระราชกรณียกิจอย่างใกล้ชิดมาตลอด เพราะฉะนั้นในมุมมองที่ทั้งสองท่านเล่ามาหนึ่งในสิบห้าข้อก็คือเรื่องสถาบัน เด็กๆสะท้อนมุมนี้อย่างไร
อาจารย์เชิญอาจารย์ครับ
เชิญอาจารย์ครับ
คือเด็กๆเขาพูดถึงประเด็นนี้เราก็แปลกใจเหมือนกันนะที่เป็นหนึ่งในในประเด็นที่เขาพูดถึงการปฏิรูปแสดงว่าเขาก็คิดอะไรอยู่เหมือนกัน
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะเขาก็ส่วนใหญ่เนี่ยเด็กๆเขาเข้าใจนะว่า พระมหากษัตริย์ของไทยเนี่ยต่างจาก ในประเทศอื่นๆ
ครับ
ที่ท่านทรงงานเพื่อประชาชน ค่อนข้างจะตลอดเวลาในในในช่วงพระชนชีพของท่านทีนี้ เขาก็มีประเด็นว่าการมีสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นข้อได้เปรียบ ใช่ไหมเป็นข้อได้เปรียบของสังคมไทย
ครับ ครับ
นะประเด็นนี้ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องที่เอ่อเอ่อเราเอาไว้แบบเชิดชูเฉยๆหรือว่าเป็นอะไรเฉยๆแต่ว่า
ครับ
เป็นสิ่งที่ ประเทศไทยเนี่ยไม่ไม่เหมือนประเทศอื่น
ครับ
นะฮะตรงนี้เนี่ยเป็นเป็นเรื่องที่ที่ดีแล้วก็คือเขามีมีคล้ายๆกับว่ามีเอ่ออะไรล่ะแบบอย่างที่ที่ดี
ครับ
นะ
เขาอยากจะให้เกิดความเข้าใจโดยทุกคนเนี่ยอย่างมากยิ่งขึ้นอยากจะให้มีบทบาทอย่างเช่นเราบอกชาติชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนี่ย
นะ
ครับ
เราบอกเอาแสดงให้ดูซิสามวิธี
อือฮึ
รักชาติทำยังไง
ครับ
รักศาสนารักพระมหากษัตริย์ทำยังไงแสดงให้ออก
ทำยังไง
อือฮึ
ใช่
เขาอยากเห็นบทบาทมากยิ่งขึ้นครับ
ครับ
อืม
เสียดายจริงๆ เวลาหมดแล้วครับทั้งสองท่าน <laughs> เพราะว่านี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่เราหยิบยกมาจากทั้งหมดที่เด็กๆสะท้อนกลับมา แต่อาจารย์บอกว่ามันไม่ได้หมดแค่นี้ เพราะยังมีเดินหน้าต่อไปโดยเฉพาะกับวันที่ สามสิบ เมษายน ที่จะมีอีกร้อยคนเข้าไปเสนอต่อรัฐสภา ยังไงจะติดตามความคืบหน้าต่อไป ขอบพระคุณทั้งสองท่านนะครับที่ร่วมรายการครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับ และนี่คือทั้งหมดของจุดเปลี่ยนประเทศไทยในคืนนี้ครับ ผมลานบุญวุฒกุลพร้อมทีมงาน สวัสดีครับ